สวัสดีค่ะ กำไรในฟินแลนด์มื้อนี้สิพามาเบิ่งดอก voikukka เหลืองสวยกำลังงามเลยจ้ะ น้องมิ้นไปจับน้องมา มันเป็นทุ่งเลยเด้อนะคะ ก็คือ เบิ่งค่ะสิพาย่างเบิ่งนำข้างๆทางก่อนค่ะ สวยเลยจะสิเบิ่ง โอ้พี่น้องมันเป็นทุ่งไปเลยเด้อ นำข้างทางเลยค่ะ ไกลๆพุ่นก็แม่นนะคะดอกอันเดียวเบิดเลยเด้จ้ะน่ะเห็นบ่คะ สวยบ่ นะมาเบิ่งว่าตรงนี้มันชื่อว่าอิหยัง น้องมิ้น มันชื่อว่าอิหยังหม้องนี้อะ
Lounaskahvi.
เออ เอสโปเด้อจ้ะ ถึง งามค่ะสวย เบิ่งดอกเด้อ อันนี้มันมันเกิดเองเด้อค่ะพี่น้องเกิดเองเลยเด้อจ้ะต้นแบบแซ่บเพิ่นบ่ได้ปลูกเด้อค่ะ เพิ่นบ่ได้ปลูกเลยเดะ คือกันล่ะจ้ะกับอันอิหยังเกาะเขาเอิ้นอิหยังเกาะอัน ดอกดาวเรืองทุ่งดอกดาวเรืองค่ะ เนี่ยค่ะต้นความสูงมันสิประมาณนี้เลยนะคะ เดี๋ยวสิให้เบิ่งใกล้ๆ <laughs> ให้ลูกสาวนั่งเล่นแล้ว อันนี้กินได้เด้อค่ะน่ะพี่น้อง กินได้คือกันค่ะ ค่ะมื้อนี้สิพามาเก็บโอกาสแบบนี้นะคะพี่น้องนะไปกิน ไปใส่ฟรีซไว้ถ้ากินหน้าหนาว อันนี้มันเกิดเองนะคะบ่มีผู้ใดปลูกมันไว้เด้อค่ะ พาไปเบิ่งอีกค่ะ สิพามาเบิ่งดอกไม้ค่ะ ที่เขาว่าดอกซากุระซากุระนะคะ สวยค่ะ เป็นแผลไปเบิดเลยค่ะพี่น้อง งามบ่จ้าพี่ เบิ่งค่ะ เบิ่งค่ะ ดอกขาวโจกโผกดีดีพี่น้องบ่ใช่เบิ่งดอกใกล้ๆค่ะ ค่ะ กินก็บ่ปานใดเด้อค่ะบ่หอมปานใดดอก ดอกไม้อยู่แถวๆนี้ล่ะค่ะ นะคะสวยค่ะ บรรยากาศฝนกำลังสิตกพี่น้องเดี๋ยวสิฟ้าวเข้าไปถ่ายทางในก่อนจ้ะเดี๋ยวฝนตกก่อน เบิ่งค่ะพี่น้อง มีแต่ดอกไม้เด้อค่ะดอกขาวๆนั่นก็เป็น เขาเอิ้นดอกอิหยังเกาะซากุระนะคะเบิ่งดอกไม้ก็กำลังสิบาน พามาเบิ่งบรรยากาศงามๆนี่ค่ะ บรรยากาศสวยๆนะคะเพิ่นเริ่มเฮ็ดน้ำแล้วค่ะสาวไก่มาครั้งที่แล้วบ่มีน้ำเด้อค่ะ รอบนี้เพิ่นเริ่มปล่อยมาละเริ่มเฮ็ด ของเฮ็ดหยังมาแล้วเด้อค่ะ ค่ะพี่น้องสิพาไปเที่ยวทุ่งค่ะ ทุ่งดอก voikukka ค่ะ พุ่นน่ะค่ะเหลียงอำเฮิมอยู่พุ่น เบิ่งค่ะเบิ่งบรรยากาศสิให้เบิ่งบรรยากาศรอบๆก่อน งามค่ะ เห็นบ่เพิ่นเริ่มสิเฮ็ดแปลงเฮ็ดหยังแล้วค่ะพี่น้อง มาครั้งที่แล้วน่ะคลองน้ำก็บ่ทันได้มีเด้อจ้ะหิมะบ่ทันได้หลายบ่ทันได้เห็นดีเนาะ นี่เพิ่นก็เอาหินเอาหยังมาเทแล้วค่ะ เห็นบ่เพิ่นเริ่มจัดสวนแล้วค่ะบัดนี้น่ะ เดี๋ยวอีกประมาณสักเดือนหนึ่งเด้อค่ะ สาวไก่สิพามาเบิ่งอีกพี่น้องว่าหม้องนี้มันสิงามปานใดว่าเพิ่นสิปลูกดอกอิหยังแหน่เด้อค่ะ คอยคอยไปเบิ่งค่ะเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งทุ่งดอก voikukka กัน งามๆค่ะ เบิ่งค่ะพี่น้องสิพามาเบิ่งหมากสนค่ะ เบิ่งเด้อค่ะ งามบ่ค่ะพี่น้องค่ะ คือจั่งหน่วยมันคือจั่งหน่วยบักหว้าบ้านเราเลยเด้อค่ะ เห็นบ่ งามค่ะงาม ค่ะเบิ่งพัวตรงที่นี่ยังแต่สิดกพี่น้อง เบิ่งเด้อค่ะเพีย เอ่อบ่รู้ว่ากินได้กินบ่ได้เด้อค่ะสาวไก่บ่เคยกินเด้อค่ะ แต่ว่าหน่วยมันน่ะค่ะ คือหมากหว้าเลยค่ะ เอ๊ยเอ๊ยบ่แม่นบ่แม่นหมากหว้าหมากหมากหวายเว้าผิดค่ะ นะคะ คือหน่วยหมากหวายเลยเด้อค่ะ สาวไก่สิให้เบิ่งพัวข้างล่าง เห็นเด้อค่ะ งามเด้อค่ะ ต้นสนก็มันก็มีหมากเด้อค่ะพี่น้องพู้นน่ะ เป็นตากินบ่จ้าพู้นน่ะ เออแต่มันบ่รู้กินได้กินบ่ได้เด้อค่ะสาวไก่บ่เคยกิน เบิ่งค่ะ แต่เบิ่งรวมๆสวยๆเลยค่ะ เบิ่งค่ะพี่น้องเบิ่งดอกไม้แปลกๆจ้ะ เบิ่งค่ะ สวยบ่คะมันเป็นดอกแปลกๆไป คือดอกบักอมแปะเนาะค่ะพี่น้องค่ะไปเบิ่ง ใส่เบิ่งมุมนี้ค่ะ
Joo, mennään, odota.
นะคะ เห็นบ่ค่ะ คือดอกบักอมแปะเนาะพี่น้องเนาะบ่รู้ว่ามันชัดบ่เด้อค่ะค่ะแต่ก็สิพยายามเฮ็ดให้ชัดที่สุดแล้วค่ะ เบิ่งเด้อค่ะค่ะ ต้นแปลกๆอยู่เด้อค่ะต้นมันสิเป็นลำต้นน้อยๆคือจั่งเนี่ยค่ะ คือจั่งต้นอ้อนี่ล่ะ เป็นลำเด้อค่ะเป็นลำขึ้นเบิ่งเด้อค่ะ อันอันนี้คือคือดอกเมื่อกี้นะคะ คือจั่งดอกบักอมแปะบ้านเราน่ะค่ะ เดี๋ยวเด้อค่ะเบิ่งชื่อมันค่ะ ชื่อว่าอิหยังน้องมิ้น
Uh, Purppurakeijonkukka.
อ๋อมีมีทั้งชื่อภาษาฟินแล้วก็ภาษาอังกฤษให้นะคะ ไป search เบิ่งใน Google ได้จ้ะ ค่ะค่ะเราไปดูข้างในกันมาค่ะพี่น้องสิพาไปเบิ่งทุ่งดอก voikukka กันข้างในค่ะมีแต่สวยๆเลย นะคะ มา เนี่ยจ้าลำสองข้างทางแม่นหมดเลยเด้อค่ะ ปลูกหนูเพิ่นบ่ได้ปลูกเด้อค่ะ อันนี้ก็เริ่มเริ่มออกค่ะแต่ว่าทันได้หลายปานใด ไอ้เพิ่นเบิ่งนั่นล่ะเพิ่นทางขวาสวยๆเพิ่นน่ะ งามบ่ เออเข้ามา เบิ่งพี่น้องเบิ่งสองข้างทางได้จ้ะงามๆเลยค่ะ ฟินแลนด์ตอนใต้ มาเด้อค่ะ พาลูกมายางเล่น งามบ่ค่ะเบิ่ง สองข้างทางคือจังได้ผ้าบ้านกับพี่น้องงามบ่ค่ะ เกิดเองได้เกิดเอง บ่ได้ว่า เบิ่งค่ะพี่น้องทั้งสิแดดออกทั้งฝนสิตกจ้าพุ่นน่ะ งามบ่ค่ะอันนี้มันมาค่ะมาเบิ่ง มาเบิ่งสองข้างทางหัวจะลูกสาวไปแล้วมาเล่นค่ะย่างมาย่างเล่นยามมื้อแลง อันนี้มันเกิดเองเด้อจ้าเนี่ย เพราะว่า ดอกมันอันนี้จ้าดอกมันโลน มาเบิ่งค่ะมาเบิ่งน้ำเด้อจ้ะ สวยๆเลยจ้าน่ะ เบิ่งค่ะพี่น้อง ค่ะฝนก็สิตกเพราะฝนแล้วนะ อันนะค่ะงามบ่จ้าพ่อแต่สิพาย่างเข้าไปเบิ่งใกล้ๆเด้อค่ะพ่อครั้งที่แล้วสาวไก่ก็มานี่เด้อค่ะเนี่ยหม้องเนี่ย ที่ว่าถ่ายให้เบิ่งดอกว้อยกุกะนะคะ นะคะเดี๋ยวสิพาเข้าไปเบิ่งดอกมันใกล้ๆเลยนะคะพ่อแต่ว่าอยากให้เบิ่งบรรยากาศรอบๆซื่อๆจ้าว่ามันสวยเด้อค่ะเนี่ย ย่างนำสองข้างทางนะคะ เบิ่งค่ะ ลูกสาวคนน้อย แล้วสิมักขึ้นไปปีนอยู่เทิงพู้นเด้อค่ะน่ะ ค่ะสาวไก่สิพาไปเบิ่งดอกที่มันดอกใหญ่ๆมันเริ่มสิโรยแล้วค่ะ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งตั้นแน่แล้วเร็ว ค่ะพี่น้องมาเบิ่งค่ะเบิ่งค่ะตรงนี้มันมันงามๆเลยค่ะ แต่ว่าเดี๋ยวสาวไก่สิบอกเลยค่ะว่าเก็บแบบใดไปกินนะคะมาเบิ่ง ที่ว่าเฮาพาเขาสิไปเก็บนะคะนะเบิ่ง อันนี้ก็สิแก่แน่นะคะแต่ว่าก้านมันก็ยังอ่อนอยู่เด้อค่ะนะพี่น้อง เบิ่งจ้านะก้านมันก็ยังสิอ่อนอยู่เด้อค่ะนะ อันนี้ค่ะเห็นบ่ก้านมันก็ยังอ่อนอยู่เด้อค่ะกินได้เด้อค่ะนะแต่ถ้าเกิดว่าสาวไก่สิเอาไปกินเนี่ยสาวไก่ก็สิเด็ดออกแบบนี้เด้อค่ะนะเด็ดเอาแบบนี้ นะคะหลายๆค่ะถ้าเขาเก็บไปกินได้ก็เก็บไปได้เด้อค่ะแต่เพิ่นบ่ได้ว่าเด้อค่ะมันเกิดเองเด้อพี่น้องนะเห็นบ่ค่ะ อันเนี้ยค่ะ อ่อนๆอ่อนๆเอาไปเอาไปเก็บใส่ฟรีซไว้จะกินนะคะแบบเนี้ย ถ้าว่าบางคนน่ะเพิ่นก็เอาแบบนี้นะคะไปกินเพิ่นเอาไปแกงแทนผักขี้เหล็กนะพี่น้อง แต่ว่าสาวไก่สิเอาไปลวกจ้ะแบบเนี้ย นะคะมาเบิ่งค่ะค่ะงามๆเลยค่ะเอา ลูกไปใส่ละหายแล้ว เลื่อนหนีแล้วเฮ้ย <laughs> เออ บรรยากาศร่มรื่นดีค่ะพี่น้อง อากาศหนาวนิดๆค่ะ ก็โอเคอยู่
ไม่นาน
เบิ่งได้ค่ะพี่น้อง นี่แหละค่ะงามบ่ค่ะ อันนี้มันเกิดขึ้นเองมาเก็บกินได้ฉะนั้นคลิปนี้ก็เอาไว้ซ้ำนี้ก่อนนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้ำเลยนะคะ สวัสดีค่ะ